ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเขมจิราศรีหาคังนะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเวียงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิดนะคะ ให้ลูกๆนักเรียนได้ฟังกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าโควิด สองพันสิบเก้า เกิดจากที่ไหน เกิดที่เมืองอู่ฮั่นนะคะ ประเทศจีนค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้มีการอ่าเปลี่ยนมีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ซึ่งในประเทศไทยก็มีการระบาดอย่างมากนะคะ ในช่วงนี้ทำให้เด็กๆนั้นได้งดการเรียนการสอนหรือว่าไปเรียนออนไลน์กันนะคะ เลยทำให้ไม่ได้มาโรงเรียนกันเนาะค่ะ การติดเชื้อนะคะของไวรัสโควิดนะคะ เกิดจากน้ำมูกน้ำลายนะคะ ซึ่งเราอาจจะเกิดจากการไอจามนะคะ แล้วทีนี้เราก็ไปสัมผัส โดยการใช้มือหรืออวัยวะต่างๆในร่างกายของเราไปสัมผัส แล้วมาขยี้ตาหรือนำเข้าสู่ร่างกายนะคะ ทางปากด้วยเนาะค่ะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูอาการนะคะว่าอาการของโควิดเป็นยังไงบ้างนะคะ จากหนึ่งนะคะ บางคนไม่มีอาการแสดงใดๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราไปรับเชื้อมาจากตอนไหน รับเชื้อมาได้ยังไงเนาะสองนะคะ อาจจะมีบางคนอาจจะมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอเล็กน้อยนะคะ หรือว่ารู้สึกอ่อนเพลีย มีการไอแห้งๆ ไม่มีเสมหะนะคะ หรือบางรายนะคะ เริ่มมีอาการรุนแรงหน่อยเนาะ ก็จะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ท้องเสีย ตาแดงนะคะ สูญเสียการรับรู้รสชาติ แล้วก็การรับรู้ของกลิ่นต่างๆนะคะต่อไปนะคะ เป็นการป้องกันตัวทำยังไงเราจะห่างไกลจากโควิดนะคะ อย่างที่น้องๆหลายคนทราบเนาะว่าโควิดเนี่ยชอบในสถานที่ที่มีคนแออัดพลุกพล่านนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องเว้นระยะห่าง ซึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะไม่ไปในที่ที่คนแออัดเนาะ เช่น ตลาดนัดหรือที่ต่างๆนะคะ ที่มีผู้คนมากมายเนาะ สองนี่ไงคะ ที่เราใส่แมสกันอยู่ เราต้องใส่แมสเพื่อป้องกันละอองการกระจายของน้ำมูกน้ำลายเราเวลาเราพูดคุยเนาะ การใส่แมสนะคะ เราต้องใส่ให้ปิดบริเวณจมูกแล้วก็ปากนะคะ นี่สมมุติว่าอันนี้เป็นแมส เอามายกตัวอย่างกันนะคะ วิธีการใส่แมสที่ถูกต้องหลายๆคนนะคะ จะสังเกตดูนะคะว่าถ้าเราเป็นแมสสีเนาะ เราจะใช้สีฟ้าไว้ข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเราเป็นแมสที่สีเหมือนกันทั้งสองด้านแบบนี้ เราจะให้ตัวนี้นะคะ ลงเนาะ สังเกตดูตรงนี้นะคะ เราจะให้ลงแล้วเราก็คลี่แมสออกค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปที่บริเวณหู แล้วตรงเหล็กนะคะ ให้อยู่ด้านบน ตรงลวดให้อยู่ด้านบน แล้วก็กดลงนะคะ ให้กระชับ กับสันจมูกนะคะ ตรงนี้ปิดมาถึงบริเวณคางค่ะ แค่นี้เราก็สามารถป้องกันเจ้าโควิดได้อีกระดับหนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะด้วยสบู่เหลวนะคะ
อืมวิธีการป้องกัน
หรือสบู่ก้อนก็ได้นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอามือไปล้างในน้ำเปล่าเนาะ แล้วก็สมมุติว่ามีสบู่เหลวในมือแล้วนะคะ นี่นะคะ ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้ฝ่ามือถูซอกมือค่ะ
ว่าอย่าง
ขั้นตอนที่สาม ใช้ฝ่ามือถูบริเวณหลังมือนะคะ โดยให้มือนะคะ นิ้วมือประสานเข้าไปค่ะ
อะไร
อย่าลืมสลับข้างกันด้วยนะคะ
วิธีการ
ต่อไปนะคะ เราทำมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาประสานกันนะคะ แล้วก็ถู โดยจะใช้บริเวณตรงนิ้วตรงนี้นะคะ ในการช่วยล้างมือนะคะ ต่อไปค่ะ นิ้วหัวแม่มือค่ะ ล้างแบบนี้นะคะ
อืม
ใช้ฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือแล้วก็หมุนนะคะ ต่อไปค่ะ
เ
ใช้นิ้วมือนะคะ ล้างบริเวณฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ถูบริเวณข้อมือค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นการล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการใช้เจลแอลกอฮอล์เราก็จะใช้วิธีการ
อืม
ที่ไม่ต่างกันมากนะคะ แต่
คือการ
ระยะเวลาอาจจะสั้นกว่าการที่ใช้สบู่เหลวในการล้างค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเว้นระยะห่างเนาะ สมมุติว่านักเรียนนะคะจะต้องเดินทางไปในที่สถานที่แออัด
คือ
อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ หรือตามตลาดก็ตามนะคะ ให้เราเว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า หนึ่งถึงสอง เมตรประมาณแค่ไหน ประมาณสักหนึ่งช่วงแขนเราก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากให้เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ให้ไปแล้วก็มาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิดด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเวียงค่ะ ขอบคุณค่ะ